โมไซยาห์บทที่สิบสาม อบินาไดได้รับการปกป้องโดยอำนาจสวรรค์ ท่านสอนบัญญัติสิบประการ ความรอดไม่ได้มาโดยกฎของโมเสสอย่างเดียว พระผู้เป็นเจ้าเองจะทรงกระทำการชดใช้และไถ่ผู้คนของพระองค์ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปีก่อนคริสตกาล และบัดนี้เมื่อกษัตริย์ได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ เขากล่าวแก่ปุโรหิตของเขา เอาคนผู้นี้ไปประหารเสีย เพราะเขามีประโยชน์อะไรกับเราเล่า เพราะเขาเป็นบ้า และคนพวกนี้ออกมาและพยายามจับท่าน แต่ท่านขัดขืนและกล่าวแก่พวกเขาว่า อย่าแตะต้องข้าพเจ้า เพราะพระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงทัณฑ์ท่าน หากท่านจับข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ายังไม่ได้แจ้งข่าวที่พระเจ้าทรงส่งข้าพเจ้ามาให้แจ้ง ทั้งข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกเรื่องซึ่งท่านขอให้ข้าพเจ้าบอก ฉะนั้นพระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงยอมให้ข้าพเจ้าถูกทำลายในเวลานี้ แต่ข้าพเจ้าต้องทำตามพระบัญชาดังที่พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาข้าพเจ้าไว้ และเพราะข้าพเจ้าบอกความจริงท่าน ท่านจึงโกรธข้าพเจ้า และอนึ่งเพราะข้าพเจ้ากล่าวพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า ท่านจึงตัดสินว่าข้าพเจ้าเป็นบ้า บัดนี้เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้น หลังจากอบินาไดพูดถ้อยคำเหล่านี้ คือผู้คนของกษัตริย์โนอาห์ไม่กล้าจับท่าน เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตกับท่าน และหน้าของท่านส่องสว่างด้วยความผ่องใสยิ่ง แม้ดังที่โมเสสเคยเป็นเยี่ยงนี้ ขณะอยู่บนภูเขาแห่งซีนาย ขณะกำลังพูดกับพระเจ้า และท่านพูดด้วยพลังอำนาจและสิทธิอำนาจจากพระผู้เป็นเจ้า และท่านพูดถ้อยคำของท่านต่อไป มีความว่า ท่านเห็นอยู่ว่าท่านไม่มีพลังความสามารถจะสังหารข้าพเจ้า ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงยุติข่าวของข้าพเจ้า แท้จริงแล้ว และข้าพเจ้าสำเนียกว่ามันบาดใจท่าน เพราะข้าพเจ้าบอกความจริงท่านเกี่ยวกับความชั่วช้าสามานของท่าน แท้จริงแล้ว และถ้อยคำของข้าพเจ้าทำให้ท่านอัดแน่นด้วยการอันน่าพิศวง และความประหลาดใจ และด้วยความโกรธ แต่ข้าพเจ้ายุติข่าวสารของข้าพเจ้าแล้ว และเมื่อนั้นไม่สำคัญเลยว่าข้าพเจ้าจะไปแห่งหนใด ถ้าเป็นไปว่าข้าพเจ้าจะได้รับการช่วยให้รอด แต่ข้าพเจ้าบอกท่านไว้เท่านี้คือ อะไรที่ท่านทำกับข้าพเจ้า หลังจากนี้ย่อมเป็นรูปแบบและรูปลักษณ์ของสิ่งที่จะมาถึง และบัดนี้ข้าพเจ้าอ่านพระบัญญัติที่เหลืออยู่ของพระผู้เป็นเจ้าแก่ท่าน เพราะข้าพเจ้าสำเนียกว่าไม่มีเขียนอยู่ในใจท่านเลย ข้าพเจ้าสำเนียกว่าท่านศึกษาและสอนความชั่วช้าสามานมาเกือบจะชั่วชีวิตท่าน และบัดนี้ท่านจงจำที่ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า ท่านจะไม่ทำรูปแกะสลักใดไว้สำหรับตน หรือรูปเหมือนใดๆของสารพัดสิ่งในฟ้าสวรรค์เบื้องบน หรือสิ่งซึ่งอยู่ในแผ่นดินเบื้องล่าง หรือซึ่งอยู่ในน้ำใต้แผ่นดิน และอนึ่ง เจ้าจะไม่น้อมกายลงให้สิ่งเหล่านั้น หรือรับใช้สิ่งเหล่านั้น เพราะเราพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่หวงแหนเจ้า เราจะเยือนลูกหลาน เพราะความชั่วช้าสามานของบรรพบุรุษ จนถึงอนุชนรุ่นที่สามและที่สี่ของคนที่เราเกลียด และจะแสดงความเมตตาต่อพวกเขาเป็นพันๆคนที่รักเรา และรักษาบัญญัติของเรา เจ้าจะไม่ออกพระนามของพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าอย่างไม่สมควร เพราะพระเจ้าจะไม่ถือว่าคนที่ออกพระนามของพระองค์อย่างไม่สมควรนั้น หามีความผิดไม่ จงระลึกถึงวันสะบาโตเพื่อรักษาให้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าจะทำงานหกวันและทำงานทั้งหมดของเจ้า แต่วันที่เจ็ดวันสะบาโตของพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า เจ้าจะไม่ทำงานใดๆ ไม่ว่าเจ้าหรือบุตรของเจ้า หรือธิดาของเจ้า คนใช้ผู้ชายของเจ้า หรือคนใช้ผู้หญิงของเจ้า หรือฝูงปศุสัตว์ของเจ้า หรือคนแปลกหน้าของเจ้าที่อยู่ภายในประตูของเจ้า เพราะภายในหกวัน พระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และทะเล และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงอวยพรวันสะบาโต และทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ จงให้เกียรติบิดาของเจ้าและมารดาของเจ้า เพื่อวันเวลาของเจ้าจะได้ยืนยาวอยู่บนแผ่นดิน ซึ่งพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าประทานให้เจ้า เจ้าจะไม่ฆ่า เจ้าจะไม่ประพฤติร่วงประเวณี เจ้าจะไม่ลักขโมย เจ้าจะไม่เป็นพยานเท็จใส่ความเพื่อนบ้านของเจ้า เจ้าจะไม่โลภบ้านเพื่อนบ้านของเจ้า เจ้าจะไม่โลภภรรยาของเพื่อนบ้านเจ้า หรือคนใช้ผู้ชายของเขา หรือคนใช้ผู้หญิงของเขา หรือวัวเพศผู้ของเขา หรือลาของเขา หรือสิ่งใดที่เป็นของเพื่อนบ้านเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ หลังจากอบินาไดพูดจบแล้ว ท่านกล่าวแก่พวกเขา ท่านสอนคนพวกนี้ให้พึงถือปฏิบัติ ตามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเพื่อรักษาพระบัญญัติเหล่านี้หรือยัง ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่าไม่เลยเพราะหากท่านสอนแล้วพระเจ้าจะไม่ทรงให้ข้าพเจ้าออกมาและพยากรณ์ความชั่วร้ายเกี่ยวกับคนพวกนี้ และบัดนี้ท่านพูดว่าความรอดได้มาโดยกฎของโมเสส ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่าสมควรที่ท่านจะยังคงรักษากฎของโมเสส แต่ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่าเวลาจะมาถึงเมื่อหาบังควรไม่ที่จะต้องรักษากฎของโมเสสอีกต่อไป และยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน ว่าความรอดไม่ได้มาโดยกฎอย่างเดียว และหากไม่ใช่เพราะการชดใช้ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าเองจะทรงทำเพื่อบาปและความชั่วช้าสามานของผู้คนของพระองค์แล้ว พวกเขาจะต้องพินาศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่มีกฎของโมเสสอยู่ และบัดนี้ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า มันสมควรแล้วที่จะมีกฎประทานให้ลูกหลานของอิสราเอล แท้จริงแล้วแม้กฎที่เคร่งครัดมาก เพราะพวกเขาเป็นคนดื้อรั้นรวดเร็ว ในการทำความชั่วช้าสามาน และเชื่องช้าที่จะระลึกถึงพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา ฉะนั้นจึงมีกฎประทานให้พวกเขาแท้จริงแล้วกฎของวิธีปฏิบัติและของศาสนพิธีกฎซึ่งพวกเขาต้องยึดถืออย่างเคร่งครัดทุกวัน เพื่อให้พวกเขาระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าและหน้าที่ของพวกเขาที่มีต่อพระองค์แต่ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่าทั้งหมดนี้เป็นรูปแบบของสิ่งที่จะมาถึง และบัดนี้พวกเขาเข้าใจกฎนั้นหรือข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่าไม่เลยพวกเขามิได้เข้าใจกฎทุกคนและนี่เป็นเพราะความแข็งกระด้างของใจพวกเขา เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าไม่มีคนใดจะได้รับการช่วยให้รอดได้เว้นแต่จะเป็นโดยผ่านการไถ่ของพระผู้เป็นเจ้า เพราะดูเถิดโมเสสไม่ได้พยากรณ์แก่พวกเขาเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเมสสิยา และรู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงไถ่ผู้คนของพระองค์หรือแท้จริงแล้วและแม้ศาสดาพยากรณ์ทั้งปวงที่พยากรณ์ไว้นับแต่โลกเริ่มต้นพวกท่านไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้ไว้ไม่มากก็น้อยหรือ พวกท่านไม่กล่าวไว้หรือว่า พระผู้เป็นเจ้าเองจะเสด็จลงมาในบรรดาลูกหลานมนุษย์และทรงรับเอารูปลักษณะของมนุษย์ และเสด็จไปด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่บนพื้นพิภพ แท้จริงแล้วพวกท่านไม่กล่าวไว้ด้วยหรือว่าพระองค์จะทรงทำให้เกิดการฟื้นคืนชีวิตของคนตายและว่าพระองค์เองจะถูกข่มเหงและทนทุกข์ทรมาน